ถ้าจะเอาไปผมก็เอาไปได้ แต่ผมขอปล่อยคลิปนี้ไปก่อน แต่ว่าถ้าเองจากไปพี่ก็ให้ไปนะ เอาพวกเองจะให้ไปไหมเอาพวกเองให้ไปถ้ามันจะขอกลับพวกเองให้กลับไปนะ
ใช่ครับพี่เซิงข้าวสุกเหรอพี่
เห็นไหม
ข้าวสุก
กราบสวัสดีครับน้องๆหนูๆเยาวชนทั้งหลายวันนี้กลับมา
เฮ้ยพี่บัวกูโอ้ย
เอ้ย
โหนายเก็บดิ
อะไรวะหมวกกระจอกกระจอกไอ้จะเก็บอ่ะเออ
หมวกกระจอกกระจอกใช่ไหม ทำรถเราพังไปคันหนึ่งนะ
เนาะมึงขับ X-Max พังไง
เออ
ก็รถไม่แรงอ่ะ
รถกูอ่ะ
โง่ไป
X-Max กูมึงขับพังอ่ะ
มึงเจอไอ้พวกคาเดมี่แน่โง่
เออเฮ้ยวันนี้พวกคาเดมี่มาแอบซ้อมที่คลองห้าเว้ยที่กรุงเทพเว้ย
มาดูไก่กลาง
ในนี้ที่มึงดูคลิปมาใครมัน ใครมันตึงสุดวะ
อ่าไม่มี
ฮะ
ไม่มี
ไม่มีใครตึง
ดูน่ะตึงแล้วดูน่ะ ด้านบนน่ะตึง
โอ้ยตึงเปี้ยดู
ด้านบนน่ะตึงเปียะ นะ
เข้าไปหา
ด้านบนน่ะตึงตึง
ลูกพี่เก่าหน่อยดิว่ามันเป็นยังไงวะ
เฮ้ ลูกพี่เก่ากระจอกกระจอก
ชื่ออะไร
ชื่อไม่รู้อ่ะพี่ชื่ออะไร
เออ
ชื่อเอ็มหรือเปล่าเอ็มเอ็มชื่อเอ็ม
ชื่ออะไรวะ
ชื่อเอ็มชื่อเอ็ม
ชื่อวันนี้รถรถมันเต็มเลยมันใส่เสื้อกันมาเป็นแก๊งเป็นทีมเลยวะดูดิ
เออ
เฮ้ยอันนี้น้องน้องทีมไหนมาทีมไหนครับเนี่ย
มาสายชิวครับ
สายชิว
ใช่
อย่าไปคุยเลยไม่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 เจ๋งอะ
กระจอกกระจอก
ไหนไหนลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่พวกมึงอยู่ไหน
ในห้องแอร์พี่
ไหนโอ้ยนี่แหละไม่ยอมซ้อมไม่ยอมอะไรนั่งมาก็มานั่ง
ข้างใน ซ้อมทุกวัน
ซ้อมทุกวัน หงายบ้างไหม
ไม่เคยหงายครับ
อ๋อแล้วขี่ดีไหม
ก็ไม่ถึงกับดีครับ
ก็ใช้ได้ เอาแวะไปหาพี่โอมหน่อยดิไป
ใครพี่
หาลูกพี่เก่ามึงอะเออ ไอ้นี่พังแล้วเมื่อกี้หงายท้องพังแล้วเนี่ย
ยังพี่ยังยัง
ชื่ออะไร
พี่
ฮะ ไม่รู้จักก็ถามเลยเนี่ยชื่ออะไรไปหาลูกพี่ดิข้างใน นี่ลูกพี่เก่าเนี่ย
พ่อพี่โอมสวัสดีครับ
เฮ้ยพี่สอนพี่เขาขับเป็นไงบ้าง
ใช่ใช่วันนั้นอ่ะวันที่ก่อนลงสนาม
ใช่ครับ ก่อนพี่บีขับโคตรโหดเลย
ใช่
แล้วตอนนี้พี่พี่ขับได้ยัง
ก็ยังไม่ได้คืบหน้าสักเท่าไหร่แต่อยากได้
เฮ้ย
skill เพิ่มอยู่
อยากได้ skill เพิ่ม
อยากได้ skill เพิ่มอยู่
ถ้าวันนี้ผมขี่กับพี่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 ไหวเปล่า
โอ้ได้สบาย
เฮ้ย ขี่ไหว
พี่น้อยน่ะไม่ไหว
ขาไม่ดีด้วยเฮียอ้าววันนี้พี่พี่มาทำอะไรวันนี้พี่พี่มาทำอะไร
นะวันนี้พาน้องๆมาแจม
อ๋อเห็นแบกน้ำหนักเยอะไปเปล่า
ก็อยากเจอ ต่อให้ต่อให้
พี่มาร์คดีกว่าพี่มาร์คใส่เดี่ยวผมดีกว่า
ได้
มา
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยบุญมี
บุญมี
กำบัง กำกำกำอ้าว
หมดแล้ว หมดแล้วไอ้เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ที่เขาหน่อยสำหรับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่มาในกิจกรรมวันนี้ครับ
การที่จะมาแข่งรถอ่ะเราไม่ต้องมีทักษะแต่ถ้าจะชัยชนะจะต้องแพ้แต่ถ้ามันจะต้องแพ้ฉันจะ ไม่ออกตัวแต่ถ้าเธอไม่ออกตัวไปว่าเธอจะเข้าชัยชนะ
โอเคเราครับเดี๋ยวขอไปหาพี่โอมก่อนมาหาลูกพี่จริงๆจังๆแล้วเอา
เดี๋ยวอะไร
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่น้อยไปทำโรงงานทำไม
เล่น เราคนรักรถนะแล้วมาทำงี้เถอะมันก็เห็นว่าขับ
ผม
จีดี
ผมจะนั่งบนรถ
อง จีอาร์ จะทำจะไปนั่งทำรถใครล้มเหยียบอะไรก็ได้
นั่งไม่ได้
ไม่ใช่ว่าจะนั่งเฉยๆมันนั่งไม่ได้วะ
ไม่รู้อ่ะ
กลับมาเจอหัวหน้าแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ คิดถึงพี่
คิดถึง
เหมือนเหมือนจะร้องไห้อ่ะเจอ
ก็ ไม่เปล่าไม่มีอะไรไม่ได้ร้องไห้กันธรรมดาปกติใช่ไหมล่ะเราก็เล่นกันเหมือนเดิมนี้
ใช่แต่พี่โกรธมันจริงเปล่ามันอยู่กับนอยมันเครียดเครียดเด้บอกว่าโอ้ยพี่อมโกรธผมจริงว่ะเครียดเครียด
เอาจริงก็ก็
วันนี้เลยว่า
มันก็ไม่ได้กดหรอกก็คือเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินเขาคืออะไรที่มันก็เลือกทางเดิมเขาก็ไปหาผัวใหม่
เทอร์โบคู่เหรอพี่ อ๋อหาพ่อใหม่เลิกกับพี่อัน
ไปหาเหมือนเองไปหานี่ใหม่
เป็นกะหรี่
ก็อะไรฮะแต่ก่อนมาก็พูดเราอย่างนี้ไม่ให้พูดแล้วโดนตบปากเนี่ยแต่อันนี้เราไม่มีสิทธิ์ไปทำอะไรเขาแล้วเขาไม่ได้อยู่ในความเลี้ยงดูของเราแล้ว
ใช่ ใช่
แล้วเห็นไปสูบบุหรี่นี่ก็เราเคยบอกเขาเนาะเคยเสียใจนะ
อ่ะวันนี้จะบอกอะไรพี่โอมเห็นบอกพี่น้อยมาหลายคืนแล้ว
แล้วมันทำไมยิ้มเหรอ
ว่าพี่แดดร้อนเหงื่ออันเหงื่อเข้าตาพี่
เอาบอกดีๆยกมือไหว้ด้วยบอกดีๆ
มือมันแข็งก็ไม่เป็นไรไม่ว่าเด็กเขาไม่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอก
ส่งกลับไงส่งกลับแต่ว่ามันบ่นกันน้อยนะมันแบบอยากกลับไปอยู่กับพี่โอมเหมือนเดิมแต่กลัวพี่โอมจะไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย
ขยงปาก
ถ้าถ้ามันขออยู่จะได้ไหม
โอ้เสียมาดิ คือเอาจริงนะคือตอนนี้ก็มีพวกเด็กๆมันมาใหม่กันเยอะแล้วไงก็
เอาบอก
ใช่
ถามว่าไปได้ไหมก็เอางี้ตามใจ เอฟ ซี คนดูแล้วกันแล้วก็เข้าไปนี่ต้องไปเปลี่ยนแปลงใหม่ไม่รู้ว่ามันด่วนมันคำพูดแบบ
ผมหล่อขึ้น
เดือถ้าเป็นอยู่กับเราโดนแล้วนี่แต่เรามันเราไม่เลี้ยงดูเราเราไม่ได้เป็นผู้ดูแลมันแล้วไงก็แล้วแต่ เองคิดว่าเองอยู่ไหนมีความสุขเองก็เลือกเองแล้วกัน
อยู่กับคนไงพี่
เห็นไหม มันพูดอย่างนี้หมายถึงมันจะสื่อหมายถึงว่าแต่ก่อนนะมันอยู่กับหมา
ไม่ใช่
มันมองว่าเราอ่ะเป็นหมาแล้วมันจะบอกว่าไอเนี่ยไปอยู่คนเห็นไหม
ไม่ใช่พี่
เออ
คือแค่พูดแค่นี้มันก็เออมันก็รู้แล้วเด็กคนนี้ไม่มีใครมาพูดอะไรกับผมนี้นะไม่มีไม่มี
เออ
มีแต่อ่านินทาลับหลัง
ใครมาก้าว แต่เราจะให้สอนคือเด็กมีสัมมาคารวะเจอผู้ยงผู้ใหญ่ก็ยกมือไหว้ยกมือ
เอาวันดีวันดี
มันมันมันไม่มือมันไม่เหมือนเดิมมือการไหว้เหมือนแต่ก่อน
เอ้ยปกติว่ายังไงไหว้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 น้องให้มันดูหน่อยไหว้ให้น้องดูหน่อยเออ
มือไม่แข็ง อ๋ออย่างเงี้ย
มาทำ
ไอ้ มันเหมือนแบบว่ามันแข็งอะพี่แข็งมันเหมือนไม่เหมือนแบบไม่ออกมาจากใจอ่ะ
อะไรแข็งพี่
ห้ำนี่แหละ เอามันกลับไปเถอะเดี๋ยวให้คนดูตัดสินถ้าจะเอาไปผมก็เอาไปได้แต่ผมขอปล่อยคลิปนี้ไปก่อนแต่ว่าถ้าเองจากไปพี่ก็ให้ไปนะ
ก็เจอหมาดำ
เอาพวกเองจะให้ไปไหมเอาพวกเองให้ไปถ้ามันจะขอกลับพวกเองให้กลับไป
ใช่ครับพี่เซ็นข้าวสุกอะพี่
เห็นไหม
เอ
ผมไม่กลับหรอกผมจะไปนั่งเล่นกับหมาดำ
โอ้ยถ้า
เอาไอ้เหี้ยมันพูดเล่นนะเนี่ย มันไม่มันไม่อยากอยู่กับเราหรอก
ผมผมไม่กลับแล้วไม่ผมอยากอยู่แล้ว
มันไม่อยากมันไม่อยากกลับหรอกพี่
ว่าแล้ว ไม่อยากกลับหรอก
ไม่อยากกลับแล้ว <laughs> นั่นเหม็นเหม็นหมา
มันยังจะเอาลูกบอลมาใส่ท่อรถอยู่เลย
มันมันจะบอกว่าเป็นหมาคือหมานี่คือเป็นพวกเราละ
ไม่หมาเนี่ยพี่หมาหาวอยู่เนี่ยปากเหม็นเนี่ย
มาจังหวะนี้
ก็พี่ว่ามันไม่ได้อยากกลับหรอกไม่รู้แต่พี่เอาได้กลับได้นะแต่ให้มันออกมาจากใจที่จริงกว่านี้
กลับไหม
ไม่กลับ
ไปเล่น
เอา
มาคันนี้วันไหนวันนี้คันไหนสักคันหนึ่งให้บุญมี
ไม่มีถ้าจะกลับแล้วถ้าจะกลับแล้ว
เอา จริงเหรอพี่นิว ผมมาจากเขาใหญ่เลยเนี่ยใหญ่เลยมาไกลเลยไปเร็ว
เอางี้ดีกว่า
อันนี้ในในเนี่ยอะคาเดมี่หมดเลยใช่ไหมแล้วใครตัวตึงพี่ออยใครเป็นตัวตึงในนี้
ไอ้กับใจ
ของพี่ก็จะมีวายุกับพี
วายุไปไหนอยู่ตอนนี้โรงพยาบาล
อ่าพักในห้องแอร์อยู่
ออกหนึ่งจุดแปดได้ยังพี่เอาหนึ่งจุดแปดได้ยัง
พี่ยังยกล้อเอางั้น พี่ยังตัวเต็งยกล้อ
โอ้ยโยแขวนตรงนี้เลยเมื่อกี้
ไม่ โชว์เหนือไงพี่ยกล้อไปก่อน
ไปแอดมินออยกับแอดมินออยกับบุญมีได้ไหมไปแอดมิน
แกล้งไงแกล้งแกล้ง
ไม่ไม่ไม่ได้พี่ออยเออเดี๋ยว
ออยกับบุญมีหน่อย
วัยรุ่นเขา
แกตาย
ไม่ต้องพี่อาร์มบอกว่าพี่อาร์มอยู่ไหน
เนี่ยเอาเอาเจอเขาดีเลยเนี่ยเอาเลยเนี่ยเอานี่เลยเอา
คนไหนเอาคนไหนพี่อมเคลื่อนเลือกมาให้สักคนมา
เลือกเลือกเลือกเขา
แต่ให้บุญมีวิ่งสักสองสาม run ก่อน warm warm รถดูก่อน
เอาบักล้มหนักๆนะไอ้นาก็เลยมั้ง
นะ นาคนไหนนะ
ชัยดีกว่าพี่ชัยดีกว่า
เอา เอ้ยไอ้นาอุ้ยว่าไม่เอาเถอะอุตส่าห์เรียกให้เนี่ย
มา
ชัยดีกว่าพี่
เออ
มา
น่ากับชัยดีกว่า
ไอ้ชัย
ใช่เลยพี่
ไม่ไม่อันนี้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 แค่พวกตกรอบนะเอาพวกตกรอบไปวิ่งเล่นก่อนก่อน
อ๋อเผื่อแข่งกับบุญมีนะ
อ่ะใช่ใช่
เฮ้ยไหวป่ะบุญมี
ชนะคน
โอ้สู้ผมไม่ได้
เจอกับมันไหวป่ะเนี่ย
สู้ผมไม่ได้ ออกหนึ่งจุดแปดไม่เป็นเลย
โอ้โห
ชนะคนตกรอบวะ
เออ
โอ้โห
ชนะพวกตกรอบได้ก่อน
เออชนะพวกตกรอบให้ได้ก่อนมึงเราซ้อมน้อยไปเรารถมาซ้อมก่อนสักรอบสองรอบไป
ไอ้อะ ไม่เขาเขาออกยังสองศูนย์เลย เออเนาะ
ไป
ไม่มีรถพี่
จะได้ warm ก่อน
ได้ไหม
คันไหนได้บ้างพี่นิว
เอารถพี่เกตดีกว่าเอารถซ้อมรถพี่เกตไหม
เออเอารถพี่เกดดีกว่าไปเดี๋ยวรอลองคันนี้นะ
เย็นและรอด
คันสีม่วงคันนี้นะ
ได้พี่ได้
มาเร็วเดี๋ยวคันไหนคนจะลองนาใช่ไหมอ่านาเปิดให้บุญมีลองดิเดี๋ยวให้บุญมีลอง warm ก่อนนะ
ผมขับก่อนเหรอ
เออลอง warm
กุญแจมันเปิดตรงไหนพี่
เตะเข้าไป
แพ้ใคร หน้าเหรอ
อ่าเดี๋ยวมาดูไปบุญมีครับหน่อยไม่ได้ดูคุณขับนะ เฮ้ยมาอยู่มาอยู่เดี๋ยวมาอยู่ไอ้กับดอยโดวันนี้เหรอ
ได้นะ เป็นอย่างนี้แหละ
เฮ้ยไอ้ซิว
เหี้ยอะไรมึงมีช่องทางเราเมื่อกี้ เหี้ยอะไร
มันแบบ
ขับได้ขับได้ไอ้เหี้ยล้อเบี้ยวเลย
ร้อนร้อนแล้วพี่ร้อนตีนรองเท้าพี่อำพังเลย
ไม่ผมบอกแล้วว่าไอ้บุญมีอ่ะมันไม่ขี่รถนานมันเป็นอย่างนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเรามาไว้ที่กูทำไม ไอ้เหี้ย
ถูกคนอย่างนี้เท่าไหร่วะ
มันเล่นแต่เกมอ่ะ
อ้าวเหรอ
เออ
เอานี่คือแบบมาอยู่นี่เล่นแต่เกม
เออ
ก็พาบุญมีไปซ้อมใหม่แล้วครับผมคืออาจจะห่างจากสนามมานานเกิน
เออ
เราเราอาจจะต้อง
กลับอายเขายิ้มหายเลย
แล้วแบบทุกคนแบบตั้งใจดูคลิปเป็นสิบกล้องเลยอ่ะไปเดี๋ยวเราลองเป็นบรรยากาศได้บินโดรนบินอะไรเพื่อนๆดูด้วยว่าเราอยู่ที่ไหนกันไปครับ
เกือบตายแล้วไอ้โง่
เกือบดิ
แกว่าท่านกลับมาเจอมัน
อืมเดี๋ยวถอดหมวกก่อนกูละคัน
เหม็นปากใครวะ
มึงอะเป็นไงส่งมาอยู่กรุงเทพไหมรู้สึกว่าลายหลาเหลือเกินเป็นไงบ้าง
รู้สึกดีแล้วก็ดีแล้วก็
อ่าฮะ
แล้วก็ดีอีกรอบหนึ่ง
ได้ข่าวว่ามึงไอ้พาเขาเสียตรงเสียตังค์กันจุกกระจาย
อ่าเรียกเด็กมาหกคนหมดสี่หมื่นอ่ะ
โอ้โห เอ๊ะจริงๆแล้วเราเราเป็นคนสอนมันเหมือนกันนะแล้วก็ลูกศิษย์ใหม่เรามาเดี๋ยวเอามาเจอกันเลยดีกว่าว่าไง กระจุยกระจายขนาดไหน
กระจายกระจุย
แต่มันบอกมันเก่งของมันเองนะ
มันเก่งของมันเอง
เออเป็นไง
ไม่มีใครสอนด้วย
สักทีพี่สักทีพี่ เอาใหม่พี่สักทีพี่กล้องไม่เห็น
โอเคครับตอนนี้นะครับผมทางทีม
ไม่ไม่เหม็น
Academy โอมสายชิวนะครับได้ตัวคัดมาแล้วครับเป็นน้องพีไปทำอะไรเขา
รู้จักเขานี่
ไม่รู้พี่ไม่
เดี๋ยวเราจะได้แข่งในรายการพันเมตร
อ่าโอเคที่จริง
อยากเจอ
ไม่ใช่นะเอาที่จริงทางบุรีรัมย์พันเมตรเขาจัดคู่เราเนี่ยกะให้พันเมตรเลยนะแต่ว่าผมว่าพันเมตรมัน
ง่ายไป
ง่ายไงมันมันมันขี่ง่าย
มันถ้าได้รถดีมันก็ดีไปนะ
ไม่สองร้อยก็สี่ร้อยแต่ว่าเราคุยกันแล้วสี่ร้อยก็ระยะพอดีกลางๆ
รถที่จะใช้นี่ฟินนะ
แน่นอนยังไงต้องฟิน
ทำตามกติกาทุกอย่าง
กติกาที่เขา
อันนี้คือพี่โอมรับคำท้ายัง
โอเคก็ผมรับแล้วเด็กผมว่าโอเคไหมอ่า
ไหวป่ะ
ไหว
จับมือหน่อย
อยากจะพูดอะไรอยากจะ
พูดอะไรพูดอะไรให้พูดก่อน
ไม่อยากจะไม่อยากจะพูดมากคือแบบขี่ยังกึ่มเลยขี่ยังกึ่ม
อ้าวเขาพูดทำไมยิ้มเขาบ้าขนาดนั้น
เออ
อ้าว
กินแต่ปากพี่
กินปากอะไรกูยังไม่เห็นไปนอนกองตรงนั้นอยู่เลย
โอ้ใครเป็นตัวเองเนาะ
มึงมึงเอง
อ๋อลืมลืมพี่ลืมลืมลืม
เฮ้ยแต่พี่เราจะปั้นให้ขี่ตัวพันนะพันซีซีอ่ะ
ไอพี่ก็มีตัวพัน
เออพี่โอมก็มีตัวพันอาวัน
ไปรอติดตามชม
โอเคครับผม
ไปโอมสายชิวบินมันปอกคอหมดไป
สู้ให้ได้นะจ๊ะ
เอ้ยกระจอกเอ้ยกระจอกเอ้ย
มึงอะมาหัดซ้อมมาเที่ยเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปฝากกดไลค์กด subscribe ให้ถึงหนึ่งล้าน sub ด้วยครับ อี พี นี้รับรองได้เลยต้องบอกว่าฟินแน่นอนเจอกันครับ